ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องปุ๊กปิ๊กพาเพลินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปวกนะคะ ปวกที่เราเตรียมไว้ที่จะให้กบกิน ให้เขามีสารอาหารมีโปรตีนเราจะขุนกบแบบธรรมชาตินะคะ นี่เราก็ได้ปวกมาแล้วเราก็เคาะ เอาค้อนเคาะเคาะเราก็จะได้ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ไปดูกันว่าปวกเอ็นกบเขาจะกินไหม นี่นะคะเราก็ให้กบกินนะคะ เขาชอบมากเลยค่ะ เราจะขุนกบแบบธรรมชาตินะคะเราจะเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่เหม็นคาวแล้วก็ให้เขามีเนื้อเยอะให้เขาอ้วนตัวโต ใช้เวลา ใช้เวลาระยะสั้น ไม่เลี้ยงนานนะคะ ทำให้เขาอ้วนตัวโต สองเดือนก็น่าจะแบบ สามตัวกิโล กบกินดีมากเลยค่ะ อันนี้ในส่วนของหัวอาหารเราก็ให้แบบนี้นะคะ ไม่ให้โดนน้ำ เมื่อคืนให้ไว้ก็หมดนะคะอันนี้ให้ใหม่ตอนเช้า การเปลี่ยนน้ำเราก็จะเอาเหมือนเดิมอะค่ะเอาสายยางใส่ แล้วก็ปล่อยน้ำเอาน้ำเสียออก เอาน้ำดีใส่ลงไปค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตใหม่เรื่อยๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้เพื่อมีกำลังใจในทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ